อีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือตัวสลิมสลิมเนี่ยออกแบบมาสําหรับการทําให้เรามีหุ่นเพียวขึ้นสามารถควบคุมน้ําหนักได้ดีขึ้นสลิมนะครับเราสกัดมาจากกาซิเนียแคมโบกเกียสามารถลดน้ําหนักตัวได้โดยลดความอยากอาหารหลังจากนั้นไปสลายไขมันเก่าได้และยับยั้งการสะสมไขมันใหม่ได้เพราะฉะนั้นมีองค์ประกอบถึงสข้อด้วยกันที่จะช่วยทําให้เราควบคุมน้ําหนักได้ดีขึ้นโดยไม่เกิดย่อย่เอฟเฟก หลายคนมีประสบการณ์ในการทานอาหารทานยานะครับที่ลดน้ําหนักไปตามคลินิกต่างๆยาเหล่านั้นกดระบบประสาทส่วนกลางของเราทําให้เราไม่อยากอาหารพอเราไม่อยากอาหารเราทานลดน้อยลงน้ําหนักลดครับแต่หลังจากนั้นยาหมดฤทธิ์เป็นไงครับความอยากอาหารกลับมาเท่าเดิมเราทานเพิ่มมากขึ้นน้ําหนักก็กลับมาเพิ่มมากขึ้นในเวลาที่รวดเร็วอย่างนี้เราเรียกว่าปฏิญาโยโยเอฟเฟกตัวสลิมไม่ทําให้เกิด ปฏิกาโยโยเอฟเฟกเพราะอะไรครับเพราะไม่ได้กดระบบประสาทส,ส่วนกลางของเราแล้วเราทานก่อนอาหารนะครับ3 0มสถึงหกนาทีวันละสองครั้ง สวัสดีค่ะรนนนทวรรัสุปการนะคะอาชีพเป็นนักเคมีค่ะก็รู้สึกประทับใจนะคะสินค้าตัวเอเจเอเจตัวหนึ่งนะคะเรียกว่าตัวสลิมนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่หาหนทางควบคุมน้ําหนักเนี่ยมาเยอะมากนะคะจะกินยาลดน้ําหนักเอ่ยแล้วก็อาหารเสริมอีกหลายๆยี่ห้อนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าไม่มีสินค้าตัวไหนเลยนะคะที่อร่อยแล้วก็ทําให้เราทานได้ต่อเนื่องนะคะทําให้น้ําหนักลดลงนะคะหกกิโลนะคะภายในสามเดือนนะคะก็ขอบคุณเอเจมากค่ะ ค่ะนิ่ชันนางสาวดวงพรสายทองนะคะผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองประทับใจก็คือ,อสลิมกับโปรนะคะทานไปทั้งหมดประมาณ3เดือนถึง4เดือนน้ำหนักจาก110ยกิโลนะคะลดไป18บกิโลตอนนี้น้ำหนักเหลือเกกิโลค่ะขอบคุณเอเจลค่ะสวัสดีค่ะครับชื่ออิทธิพัฒนสมุนทรัพย์นะครับ เป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับครับผมผมประทับใจสลิมนะครับเพราะว่าหลังจากสปอนเซอร์เพื่อนเข้ามาแล้วปรากฏว่าเขารับประทานสลิมได้1เดือนนะฮะปรากฏว่าหน้าเขาดีขึ้นตอบนะฮะแล้วก็ดูเขาหน้ากระชับขึ้นนะฮะตัวเองก็เลยประทับใจแล้วก็มาทานเองหลังจากนั้นก็รู้สึกว่า ไขมันต่างๆบริเวณหน้าเนี่ยลงชัดเจนนะฮะห่างจากเพื่อนไปสองอาทิตย์เพื่อนมาเจอเพื่อนทักเลยบอกว่าผอมไปเยอะนะครับครับผมพุงเพิงก็ยุบครับผมเศ็ๆลงไปทั้งหมดได้กี่กิโลแล้วครับเออประมาณสองสามกิโลครับผมใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนครับก็พิรพงษ์แพงพิรีครับอ่าก็ปัจจุบันเป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับอ่าประทับใจนี่ประทับใจตัวสลิมครับเพราะว่าปกติเนี่ยก็คือจะเป็นคนเล่นกีฬาอยู่แล้วเมื่อก่อนก็จะหุ่นก็จะโอเคก็อ่ดีครับแต่ว่า หลังจากที่หยุดเล่นกีฬาไปเนี่ยก็เริ่มมีพุงใหญ่มากนะครับก็ทำยังไงก็ลดไม่ได้จนมาเจอสลิมนะครับก็เพียงแค่สองสัปดาห์เนี่ยลงไป5กิโลครับแล้วก็หลังจากนั้นที่ประทับใจมากๆก็คือพอหยุดทานสลิมแล้วเนี่ยครับสองเดือนผ่านไปน้ำหนักไม่ขึ้นอีกเลยครับก็ขอบคุณสลิมครับครับผมสวัสดีครับผมวชิลเมธนะครับนิติวัฒน์เอกธาดาแต่ก่อนก็เป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้าย่านรามคำแหงครับแต่ก่อนก็ไม่เข้า่จ มีความเชื่อมั่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็ได้ทดลองทานในผลิตภัณฑ์อือ่นๆมาบ้างแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีระเบียบว,วินัยในการรับประทานอาหารรับประทานอาหารเสริมนะครับวันนี้มาเจอผลิตภัณฑ์ที่ได้ชื่อว่าเอเจลซึ่งมีซองแบบนี้แหละครับทําให้พกพาสะดวกแล้วก็ทานง่ายจึงตัดสินใจในการที่จะลองทานดูครับปรากฏว่าเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นทําให้น้ําหนักที่80กิโลของผมนั้นหายไป ห้ากิโล <S <S ใคยในยะเวลาเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเองนะครับดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่อยากจะทดลองความแปลกใหม่แล้วก็อยากจะทดลองความสะดวกสบายว่ามันสามารถให้ผลจริงหรือเปล่าผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับแล้วก็อยากจะท้าท่านด้วยว่าวันนี้มาลองได้แล้วครับเพราะผมเห็นผลด้วยตัวเองแล้วหนึ่งอาทิตย์ห้ากิโลครับขอบคุณครับ การเจชับรัชพาศ์นะครับผมจากกรุงเทพนะครับสิ่งที่จะมาแชร์ในวันนี้นะครับก็คือว่าผมเนี่ยครับได้ให้แม่ผมนะครับได้ทานตัวสลิมนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับแม่ผมมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของคอเลสเอ่อตัวตัวกิซลายที่มากสูงเกินไปนะครับผมสูงถึงร้อยี่สิบกว่ากว่านะครับแล้วหลังจากที่ทานสลิมไปแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับผมแม่ผมไตกิซลายนะครับเหลือแค่ร้อยเจ็สิบกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นะครับว่าโปรดักเนี่ยตัว ขอบคุณมากครับครับก็สามารถนะครับที่จะช่วยปรับสมดุลนะครับของไขมันในเลือดของเราได้นะครับมีหลายคนนะครับที่ทานไปแล้วเนี่ยหวังผลในเรื่องของการลดน้ําหนักแต่ไขมันในเลือดนะครับก็เป็นผลพลอยได้นะครับที่ทําให้เราสามารถควบคุมได้ดีขึ้นนั่นสามารถที่จะทําให้เราสามารถป้องกันโรคหลอดเลือดต่างๆได้เช่นความดันสูงนะครับหรือโรคเซ้นเลือดในสมองแตกตีบตันหรือว่าโรคหัวใจได้นะครับ